เราได้ทำการช่วยนกที่ติดกาวดักหนูแล้วนะ แต่สภาพของนกอะมันบอบช้ำมากเกินกว่าที่จะเขาจะมีชีวิตรอดต่อไป เนื่องจากปีกทั้งสองข้างแล้วกาวมันติดจน จนไม่คิดว่าน่าจะช่วยมันได้อะ เรา เราเห็นแล้วแบบ ช่วยได้ก็ไม่น่ารอดอะ อันนี้ช่วยแล้วนะ ที่ไหนอะที่บ้าน เอาปีกกลางได้แล้ว ปีกกลางได้แล้ว ปีกกลางได้แล้วนะ ปีกกลางได้แล้วนะ ถ้าล้างไม่น่าจะรอด โอกาสรอดมีนะ นี่นี่นี่ปีกกลางได้แล้ว อ่า หาง หางเอา balance เนาะ แล้วก็ส่วนตัวนี่ ตัว ตัวกาวติดเยอะอยู่ตรงช่วงนี้ โอเค เราช่วยเต็มที่แล้วนะ สุดแต่เวรแต่กรรมเจ้าแล้วนะ หลังจากที่เราเอากาวดักหนูไปล้าง เอ่อ นกที่ติดกาวดักหนูไปล้างเสร็จแล้วนะ มันก็ได้ประมาณนี้น้อง มันไม่สามารถทำให้มันเกลี้ยงๆได้ ก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วล่ะว่าเขาอยากมีชีวิตรอดหรือเปล่าเนาะ เนี่ย เนี่ย ให้ดูนะ ให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โห น่าสงสาร ดูสิ ก็เอากาวดักหนูติดตามกระดาษทิชชู่ออกมานะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะอนุบาลไว้สักพัก ถ้ารอดก็คือรอดแหละ แต่ถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดนะ